ครับผมก็สวัสดีครับต่อจากคลิปที่แล้วนะครับเป็นคลิปสองไปเลยนะคลิปนี้จะไม่เกินครับนำดูรถไปเลยแล้วกันนะครับเพราะว่าเป็นคลิปต่อเนื่องต่อมาเป็น เอ็ม ห้าพัน เอส ยู นะครับตัวนี้เช็คสภาพสวยได้ยางคู่หน้าใหม่ยางหลังดอกสภาพยังเหลือ นะครับเช็คสภาพให้สวยๆไปด้านพันหลังเล่มทะเบียน นะตัวนี้ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่ากัน มีสองคันครับ เอ็ม ห้าพัน คันนี้กับคันคันคันนี้นะครับผมนี่นี่คันนี้ นะครับแล้วก็คันนี้ราคาเดียวกันไปเลย สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทแต่คันนี้ได้ยางหน้าใหม่แต่ว่าปีห้าสิบเล่มเล่ม ปีต่ำกว่าปีนึงแต่ว่าได้ยางหน้าใหม่ขายราคาเดียวกัน แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ราคาถูกๆ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทรถปีหกสิบเอ็ดเครื่องเกียร์ไฮดรอลิกดีใช้งานได้เลยขายตามสภาพรับได้เอาไป สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทใบดันผันหลังเล่มทะเบียนส่งฟรีสามร้อยโลในราคานี้ นะครับ เค อาร์ ที หนึ่งสี่ศูนย์ พี ที โอ แปดหมื่นเก้าพัน บาทครับคันนี้ แปดหมื่นเก้าพัน บาทคันหลัง P อ่า P อ่า หนึ่งสี่ศูนย์พัด เก้าหมื่นเก้าพัน บาท มีอยู่สองคัน เอ็ม ยู ห้าห้าศูนย์หนึ่ง สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทยางหน้าใหม่ยางหลังเดิมเช็คให้สวยๆนะครับสีเดิม เกือบทั้งคันเก็บงานบางจุดนะครับ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน หน้าหลังเล่มทะเบียนส่งฟรี สี่ห้าศูนย์แปด ดี ไอ สี่ห้าศูนย์แปด ดี ไอ อ่าเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวเก็บรายละเอียดเพิ่มเติมให้แล้วกันเพราะว่าน้องเอาไปดันอาจจะถลอกหน่อยอ่า ดี ไอ ดี เอาไป สองแสน ห้าหมื่นเก้าพัน บาทไป สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน อุปกรณ์หน้าหลังส่งฟรี ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี อีกคัน ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี ปีหกสี่ เอส พี เอาไปสี่ห้าเก้าทุกคันเลยตอนนี้ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนี่ได้ยางหน้าใหม่ยางหลังเดิมนะครับผม อ่าสักครู่นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวโทรกลับครับผมอ่าสี่ศูนย์หนึ่งแปด ดี ที ปีหกสามยางหน้าใหม่ยางหลังเดิมเช็คสภาพให้ทำสีล้อดำเวทแดงเอาไป สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทก็พอ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเอาไป สามหกศูนย์แปด เอส พี ใบดันใหม่ยางหน้าใหม่ยางหลังเดิมดอกเต็มดี คันนั้นยางใหม่ขาย สามแสนสองพัน คันนี้เอาไป สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทพอใบดันใหม่ยางหน้าใหม่ยางหลังดอกเต็ม สามหกศูนย์แปด เอส พี หน้าหลังส่งฟรี โอ้ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับ เออตายแล้วตายแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปิดเสียงแป๊บหนึ่งโทษทีเดี๋ยวจะได้รีวิวให้มันจบอ่าสามสี่ศูนย์แปด ดี ที หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันบาทครับใบดันคานโค้งอุปกรณ์หน้าหลังเล่มทะเบียนสี่ศูนย์หนึ่งแปด ดี ที ตัวนี้อ่ายางเดิม ยางเดิมเอาไป สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทก็พอ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน สามสองหนึ่งแปด อ่ายางใหม่สี่เส้นรถเดิมๆเก็บงานแค่ใบมีดกับล้อให้นอกนั้นสีเดิมเครื่องเดิมคลัตช์เดิมท้ายเดิม สวยๆเดิมๆครึ่งหนึ่ง อ่ เดิมน่าจะเปิดไว้สามสองเก้าคันนี้เอาไปสองเก้าเก้าก็พอครับเอาไปเลย สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ อ่า เลิกดีวันพระใหญ่วันออกพรรษาลดราคาให้ เอฟ ซี ไปใช้งานอ่าสี่ห้าศูนย์แปด ดี ไอ ยางหน้าใหม่ยางหลังเดิม เอาไป สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทก็พอ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน สามหกศูนย์แปด ตัวเปล่า เอาว่าตัวเปล่าไปเลยเนาะไม่ไม่ต้องพูดเรื่องผานหน้าผานหลังอ่าอันนี้เอาเอาตัวเปล่าไปก่อน อ่าแสนห้าหมื่นเก้าพันบาทเอาไปครับหนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพันบาทตามสภาพนี้นะ อ่าอันนี้เก้าหมื่นเก้าบอกไปแล้ว ที ที สามจุดห้าศูนย์ ปีหกห้าอันนี้ลูกค้าจองเอาไว้ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับอ่ารอเลิกจัดส่งห้าศูนย์หนึ่งแปด ดี ที ปีห้าเก้า เดิมๆทุกจุดสีเดิมคัดตัดแล้วเครื่องเดิม สภาพนี้เอาไป สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเอาไปรถนะ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเอาไป นะครับแบ่งกันไปใช้งาน ยันมาสี่เก้า ยางหน้าใหม่รถเดิมๆขายตามสภาพก่อนแล้วกันอ่า แสนเก้าเก้าเนี่ยเอาไปตัวรถใบมีดยางหน้าใหม่ รับได้เอาไปครับแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทยันมา บี สองสี่สี่ศูนย์ เอส นะครับสองสี่สี่ศูนย์เดิมน่าจะเปิดไว้ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเอาลดไป สองหมื่น สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทก็เอา สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทครับรถเดิมๆได้ยางหลังใหม่เล่มปีหกสี่อันนี้รถ ปีหกหก สองหนึ่งสี่ศูนย์ เอส เหมือนกัน เดิมเปิดไว้ สองแสนเก้าพัน บาทเอาไป แสนเก้าเก้าไป หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทตัวรถโครงกันไปอ้อยทั้งคู่นะครับสวยๆเดิมๆอ่าต้องมาแถวไหนแถวนี้ก่อน ห้าศูนย์หนึ่งแปด ดี ที ห้าศูนย์หนึ่งแปด ดี ที ยางหน้าใหม่ยางหลังเดิม นะครับเช็คสภาพ บางจุดนะต้องใช้ว่าบางจุดเหมือนจะทำสีไม่หมดทั้งคันหรอกคันนี้ เอาไป ปีไหนเอ่ยปีห้าเก้าเอาไปสามเก้าเก้าก็พอครับสามแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทเลหลังไป <laughs> เออ รถเยอะครับแบ่ง เอฟ ซี ไปใช้งานสี่ห้าศูนย์แปด ดี ไอ เดิมเดิมยางเดิมเก็บงาน อันนี้เอาไป สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทก็พอ สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท เอ็ม แปดห้าสี่ศูนย์ ยางใหม่สี่เส้น แปดห้าสี่ศูนย์ ยางใหม่สี่เส้น อ่า เอาไป เจ็ดแสนเก้าพัน บาทครับ เจ็ดแสนเก้าพัน บาทหน้าหลังนะครับยางใหม่สี่เส้น เอ็ม หกสองสี่ศูนย์ เอส ยู เอช หกสองสี่ศูนย์ เอส ยู เอช ตัวนี้ปีหกห้าเนาะคันนี้น่าจะอ่าคันนี้ปีหกห้า <coughs> ยางหน้าใหม่ยางหลังเดิม เอาไป เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทปะน่าจะเปิดไว้เจ็ดเก้าเก้าครับลดไปสี่หมื่นรถคันนี้นะเอาไปเจ็ดห้าเก้าสนใจโทรมาเลยครับด่วนๆเลยศูนย์ แปด เก้า สอง แปด สาม สอง เก้า หนึ่ง หนึ่งครับผม อ่า ห้าศูนย์หนึ่งแปด คานโค้งนะครับคานโค้งคันบนยางใหม่สี่เส้นอุปกรณ์หน้าหลังเล่มปีหกศูนย์ หกศูนย์ หกศูนย์ อ่าเอาไป สี่แสนเก้าพัน บาทปะยางใหม่สี่เส้น สี่แสนกับ เก้าพัน บาท สี่ห้าศูนย์แปด ดี ไอ อ่าเอาไป สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ปกติพวกนี้จะอยู่สองหกสองแปดนะครับช่วงนี้ก็จะลดราคาคันละ สองหมื่น สามหมื่น ให้ลูกค้าให้ เอฟ ซี เอาไปใช้งาน อ่านิวฮอลแลนด์ ที ที สี่ห้า ยางหน้าใหม่ยางหลังเดิม เครื่องเกียร์ดีนะครับเล่มปีห้าเก้าคันนี้นะสภาพแค่ยางหลังดอกไม่เต็ม แต่เครื่องเกียร์ไฮดรอลิกดี เดิมเปิดไว้สามห้าเก้าอ่ะลดไปสักสองหมื่นไปสามแสนสามหมื่นเก้าพันบาทสามแสนสามหมื่นเก้าพันบาทเอาไปใช้งาน สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี ใบดันใหม่ ยางใหม่สี่เส้นเลยมั้งนี่ยางหน้าใหม่แน่ยางหลังสภาพเหมือนใหม่ นะได้ใบดันใหม่นอกนั้นเดิมๆหมดเครื่องคัดท้ายเดิมไม่เคยแกะ เอส พี ปีหกสาม เออ เอาไปสามเก้าเก้าก็พอไปคลิปนี้สามแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทน่าจะเปิดไว้สี่แสนต้นๆอยู่ อ่าห้าหนึ่งสี่ ทีนะครับยันมาห้าหนึ่งสี่ ทียางใหม่สี่เส้นเช็คสภาพสวยๆเดิมน่าจะเปิดไว้สามแปดเก้าเอาไปสามหกเก้าพอยางใหม่สี่เส้นสามแสนหกหมื่นเก้าพันบาทเอาไป นะครับ แบ่งกันไปใช้งาน จบไหมนี่คลิปนี้อ่าใกล้หมดแล้วเอาให้จบแล้วกัน เจ็ดนาทีกว่า สามหกศูนย์แปด ดี ที อีกคัน คันนี้ยางเดิมเก็บงานสวยอ่า เอาไป สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทก็พอ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทห้าศูนย์หนึ่งแปดยางหน้าใหม่ยางหลังเดิม ปีหกหนึ่ง เอาไปสามเก้าเก้าเลยครับนะสามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเอาไป นะครับ นิวฮอลแลนด์ อ้าวคันนี้ปีอะไร อ๋อคันนี้ปีหกสองอันนี้ยังว่างครับเมื่อกี้ปีหกห้าติดจองปีหกสอง สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับสวยๆตามนี้เลยว่างอยู่นะครับคันนี้ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน คันปีหกห้าสี่เก้าเก้าลูกค้าจองเอาไว้ขอบพระคุณเป็นอย่างสูง สี่ศูนย์หนึ่งแปด ดี ที ยางใหม่สี่เส้นนะครับ ดี ที ยางใหม่สี่เส้นปีหกสาม เอาไปสามเก้าเก้าครับ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท สี่ห้าศูนย์แปด ดี ที ดี ที คันนี้เช็คสภาพสวยยางเดิมสี่เส้นอ่า เอาไปแสนเก้าเก้าไป ดี ที แสนเก้าเก้านะครับ อ่า ถัดมาเป็นยันมา อี เอฟ เจ็ดสองห้า ที ปีหกหนึ่งยางหน้าใหม่ยางหลังเดิมเช็คสภาพบางจุดทำสีล้อกับใบมีดให้นอกนั้นเดิมๆนะครับอ่า สี่แสนสองหมื่นเก้าพันบาทเอาไปสี่แสนสองหมื่นเก้าพันจอห์นเดียเพาเดียวห้าสามหนึ่งศูนย์ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันบาทครับหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันบาท เอ็ม แปดห้าสี่ศูนย์ สติกเกอร์เก้าห้านะครับยางหน้าเต็มยางหลังเหลือเยอะรถเดิมๆสีเดิมทั้งคันเครื่องคัดท้ายเดิมไม่เคยแกะ เดิมเปิดไว้เจ็ดห้าเก้าอ่ะขอราคานี้ก่อนคันนี้ <laughs> เจ็ดห้าเก้าเหมือนเดิมหน้าหลังเล่มทะเบียนพร้อมเล่มจดปีหกเจ็ดเลยนะครับคันนี้ นะลากจดครับ อ่าห้าศูนย์หนึ่งแปด ยางใหม่สี่เส้นเช็คสภาพสวย อ่าเอาไปสามเก้าเก้าครับสามแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาท สี่เจ็ดศูนย์แปด เอส พี อันนี้เดิมๆยังไม่ทำอะไร สี่เจ็ดศูนย์แปด เอส พี เอาไปสามแสน ห้าหมื่นเก้าพันบาทครับหน้าหลังเล่มทะเบียนสามแสนห้าหมื่นเก้าพัน ยันมาพรีเมียมครับ จี เอฟ สามเก้าปีหกหนึ่งมั้ง เดิมๆเลยนะครับรถเดิมทั้งคันสีเดิมเครื่องคลัตช์ท้ายเดิมยางเดิม สองแสนหกหมื่นเก้าพันบาทยันมาพรีเมียมครับสองแสนหกหมื่นเก้าพันบาท เทรลเลอร์พ่วงเดิมขายอยู่ สี่หมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทขึ้นได้ถึงเก้าสิบห้ามั้งครับนี่ นะน่าจะกว้างสองเมตรนะครับ อ่า เอาไป สามหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทไป สามหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทของใหม่นะครับนี่ต่อใหม่ ลดไป สี่หมื่นห้าพัน เหลือ สามหมื่นห้าพัน โอ้ลดไปหมื่นนึง เอาไป หน้าเกี่ยวข้าวแล้ว อ่า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปดยางใหม่สี่เส้นโอ้สายเข้าเยอะเหลือเกินน่าจะไม่จบนิดนึง เนาะ ก็ ห้าศูนย์หนึ่งแปดอันนี้น่าจะเปิดไว้สี่ห้าเก้าเอาลดไป สามหมื่น เหลือสี่สองเก้าก็พอนะครับสี่สองเก้ายันมาสามสิบเก้า อ่าพวกนี้ก็เอาไปสักเริ่มต้นแสนเก้าเก้าครับแสนเก้าเก้ามีสองสามเก้าอยู่ประมาณนี้นะเอาเร็วๆนิดนึงแล้วกันตอนท้ายสายเรียกเข้าเยอะเหลือเกิน ห้าหนึ่งห้าหนึ่งก็เริ่มต้นสองเก้าเก้านะครับห้าสิบเอ็ด สองเก้าเก้าอ่า จอห์นเดีย จอห์นเดียอยู่สามแสนไปๆครับ สามแสนแปดหมื่นเก้าพันบาทฟอร์ดสองเพลาสองเก้าเก้าครับสองเก้าเก้า สี่ห้า ดี ไอ คันนี้แสนกว่าบาทเอาไป อาจจะไม่ครบดีต้องขออภัยคลิปนี้ขอแค่นี้ก่อนลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าสนใจโทรศูนย์ แปด เก้า สอง แปด สาม สอง เก้า หนึ่ง หนึ่งครับผมศูนย์ แปด เก้า สอง แปด สาม สอง เก้า หนึ่ง หนึ่งขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่านลาไปก่อนครับสวัสดีครับ